มาค่ะ
เอ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้าสู่รายการสไตล์กัน
ทำไมมืดจังเลย
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องมีน อยู่ที่ไหน
ที่พัทยาคาเฟ่
ดูนาคาเฟ่ค่ะ มันอยู่ใกล้ๆตรงไหนคะ
อยู่ใกล้ๆกับ ในพัทยาเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ดูนาคาเฟ่มันสวยมาก
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเก๊ค่ะ
บรรยากาศรอบๆทุ่งนาจริงๆ ท้องนากำลังข้าวกำลังขึ้น
ยายอยาก
มีกองฟางด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ไปบนสุดนั้นต้องค่อยๆค่อยๆนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ
เนี่ยหนูนี่อยู่ข้างบนสุดเลย
ว้ายใจเย็นๆนะคะ แม่เสียวจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียวค่ะ ไม่ต้องกลัว
อุ้ยเสียวค่ะน้องมินจะไปลึกค่ะ นั่นนะคะสองคน
เราก็จะพาไปดูก่อนนะคะตอนนี้เราขอลงก่อนนะ
ค่อยๆลงนะคะ
มีการทำปากกาตก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีปากกาตก
เป็นการที่ว่าตกไปในนาเลยค่ะ
โอเคค่ะ ลงมาได้ยังคะ
เดี๋ยวเราจะลงมาแล้วก็ไปทัวร์ให้นะคะ
ได้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ที่ที่แม่นกกำลังเดินเลย
ใจเย็นค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเรื่อยๆค่ะ
ไม่ไหวแล้วอะร้อน
ร้อนใช่ไหมคะ เราแนะนำให้มาช่วงเย็นๆเลยนะคะ ช่วงนู้นน่ะ 4-5 5 โมงไปแล้วล่ะ อ้าว นี่กองฟางค่ะเด็กๆ จับแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันเหมือน มันก็เหมือนฟางธรรมดา
เหมือนฟางธรรมดา พี่กันกันล่ะคะ ยาค่ะ คันนะคะคุณ
ใช่
บอกให้เลยว่าคันนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราต้องไปล้างอะไรคะ
มื
เอ
ล้าง
อ
นี่มีลักษณะเหมือนตะไคร้
มือ แล้วฟางข้าวนี่คือมาจากอะไรอะคะ
ข้าว
ต้นอะไรคะ
ต้นข้าว
ต้นอะไรคะน้องเมน
ต้นข้าว
มันค่ะ
ต้นข้าวค่ะ ต้นข้าวที่เก็บเกี่ยวไปแล้ว
อันนี้มีลักษณะเหมือนตะไคร้
ต้นตะไคร้เลยเหรอคะ
มีลักษณะเหมือนตะไคร้เลย
ไปนอนเลยค่ะ โอ้โห
เอ้ยนี่ไง
ช่างสบายเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไป
โซนนี้นะคะ เก้าอี้ สองตัว
นี่ให้ชมวิว
แล้วจะปรับในโหมดถ่ายรูปได้ยังไงเนาะ
เราจะไป
มีเก้าอี้ได้นะคะ
ค่ะ
ว้าว
อุ้ยพื้นผิวภูเขามาก
การเดินต้องระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
แม่ว่ามันนุ่มๆอ่ะลูก แม่ว่ามันนุ่มๆนะคะ
หนูว่ามันคงไม่นุ่มแล้วมั้ง
อากาศกำลังได้ที่แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นใบพัด กังหันกังหัน เกิดจากแรงลมนะคะ
ไปดูชิงช้ากัน
ใครจุดประทัดไล่อะไรสักอย่าง
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เผยเห็นป้ายดูนะคะเฟ่นะคะแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ไงคะทุกคน
นี่ไงคะป้ายดูนะคะเฟ่
เย่ สองสีพี่น้องคะ
ตอน
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
กันค่ะ
น้องล่ะคะ
น้องมีนค่ะ
น้องมินค่ะ ตอนนี้ปิดเทอมหรือยังคะ
บออีนอมีนนะคะ
ปิดเทอมหรือยังคะเด็ก
ปิดเทอมค่ะ
ปีแล้วค่ะ
ๆ ว้า
อุ้ย
วปิดหลายวันเลยเนาะ เปิดสิ้นเดือนไหมคะ
นั่นคือปากกาที่ทำตก
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดิน
ไร
แต่เราอย่าตกลงไปก็พอ
ไปดูตรงชิงช้า
ไปมุมนู้นไป
ล่มเกี่ยวผมมาตะแกะ
จุดเช็คอิน
เพราะว่าอยู่
ลงไป
คือแบบหนูชอบหนู
ตัว
adventure มาก มา ทุกคน
อุ้ยร้อน
โอ้ ไม่รอแม่เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูชิงช้านะคะ
รอด้วยรอด้วยจุดเช็คอิน จุดเช็คอินค่ะ
แต่ของพี่กันน่าจะสองเพราะว่าพี่กัน
จุดนี้เป็นจุด เล่นชิงช้าค่ะ
ไหนแป๊บนึงนะ
กังหันลมของเราแสดงว่าช่วงนี้ลมดีมาก
เดี๋ยวถือลม
เป็นบรรยากาศที่
อุ้ยร่มจะโดนหน้า
ถ้าเย็นๆวันนี้คงจะ สดชื่นนะคะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าร้อน
น้องมิ้นเดี๋ยวน้องมิ้นลงมาเลย น้องมิ้นถอยถอยถอยอย่าเพิ่งกลาง
มันร้อน
ไหนบอกไม่ร้อนไงอุ้ยลมเย็นมากดูสิ
เออ
แต่ตอนนี้มีความรู้สึกลมเย็น ดูจากอะไรคะทุกคน กังหันลม
ดูจากกังหันค่ะ
นู่นแล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนู้นค่ะ ผ้าปลิวสวัย ปลิวสวัยมาก
ทุกคนค่ะเดี๋ยวลองให้น้องมินมานั่งนะคะมินไป
นะ แม่ลงก่อน
นั่งอย่างสวยๆงามๆรู้สึกยังไง รู้สึกธรรมดาเหรองั้นเราไปดูเชือกตรงนู้นกันไหมมิน
ค่ะ
รู้สึก
แม่ว่าเรามานั่งล่มๆดีกว่ามา
เสียว รู้สึกเสียวมาก
มาแล้ว
เสียวอะค่ะ เดินมาต่อค่ะ โอ้ เดินตามมาอยู่จุดเช็คอินกันค่ะสองคนพี่กันกัน
เนี่ย
หนึ่งน้องเมน สองเช็คอิน ปิ้วไปต่อค่ะ
โอเค โอ้
เอ้ยอีกแล้ว
โอ้ยเกี่ยวอีกแล้ว ระวังด้วยระวังด้วยนู่นนู่นนู่นลมแรงเลยค่ะทุกคน เพื่อนเพื่อน
ฟางเกี่ยว ฟางเกี่ยว
ฟางเกี่ยวอะไรคะ
ไอ้ย่ามันเกี่ยว
ทุกคนดูสิคะมันเหมือนตัวอะไรคะ
แมงกะพรุนเลย
ปลาหมึกไม่หมึก
คล้ายๆปลาหมึก อ๋อ
หรือว่าปลากระพู
จินตนาการเราบอกว่าเหมือนปลาหมึก พี่กับน้องเดินเดินดูเลยค่ะ
อันนี้คือ
อะไรคะ
เล้าไก่
สุ่มไก่ค่ะลูก เอาไว้ครอบเลี้ยงเลยคะ
ไก่
เลี้ยงไก่
เดี๋ยวเราขอไปนั่งพักสักครู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ bye bye นะคะ bye bye เดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ดูนะคาเฟ่ bye bye